วงก็กินแรงจัดเลย เดี๋ยว
ยังไม่เปิดนะ สองละเปิดแล้วกัน
สองครับเข้ามาละโยโตเข้ามา
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเลย
Thank you.
สวย
Thank you.
Oh, you're too kind.
อ้อตาย
Why are they attacking me?
ต่อ
Take care.
พันแสวงแสงแดงแสงยานุภาพ
I shall purify the souls of their filth.
ยักษ์เล็กกายล่างครับ
นี่นะครับอันที่ไหนครับอันที่ไหน
Consider yourself under my protection for the moment.
สวย
Your assistance is noted. My blade is ready to unsheath.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไม่ได้
I shall purify the souls of their filth.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น 7,000 แดงแสงยานุภาพ
โคตรเจ็บเลย ไปบินไปไหนแล้วบินขึ้นไปข้างบนแล้วครับ
แรงมากเลย
ผมไม่บินผมไม่บินผมไม่ได้ ผมปลดผม
ไม่ใช่ครับไอ้เจอนั้นอ่ะ
มีคนโดนเบน
ที่ไหนอะ
What a hungry thing the grave is.
ตายตัวหนึ่ง
ของผมตายไปแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวต้องผมไปตัวหายตัวไปไหนวะไอ้เหี้ยมึงหายไวยังเนี่ยข้างหลัง
Lovely,
อุ้ยโยโตมาครับ
as if freshly hammered and wrought.
อะไรกันนี้
เอ้า
You're dead.
โยโตข้างหลังนะระวัง
What a hungry thing the grave is.
เอา
เรียบร้อย
The moment for my vengeance is not yet nigh.
ช่วย อยู่
พยัดเหรอ
เล่นไปปั๊มไปปั๊มไปผมเอง
ไหวไหมไม่โดนติ เนี่ยผมกดอันติแล้วผมตายแม่ง
สู้ๆครับ 8 วิเดี๋ยวผมไปปาดอกไม้ให้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
My old masters would be proud of me.
สวย
Lovely, as if freshly hammered
ไม่ใช่มัน
มีคนมามีคน
and wrought.
ตีไหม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 
มาข้างหลังข้างหลัง มีคนมาเติร์ด
The moment for my vengeance is not yet nigh.
อ๋อตีเก่าตีเก่า
ได้ปะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เอาให้ตายเอาให้ตาย ไปไหนแล้ววะ
นี่ในวงในวง
มันจะเก็บของ
My
The enemy is
บุกมาหาผม
blade is ready to unsheath.
ตายตัวหนึ่งกำลังไปช่วย
Die, filth.
โยโยมีโยโตอีกตัวหนึ่งนะ
โอเคโอเคผมไปช่วยคนนั้นก่อนพอโดนลุม
คุณตี้คุณตี้
โคตตี้ทิ้ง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 ก่อนทิ้ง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 ก่อน
ทิ้งเลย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 คุณตี้
Your assistance is noted.
ไอ้ตีนี่มันจะมาชุบเพื่อน
สวย
I shall purify the souls of their filth.
ผมเอาคุกกี้ก่อน
ออกเลยออกเลย
I shall purify the souls of their
มันตีเหมือนกันครับ
ออกเลย
filth.
ไปที่นี้ก็ไปเติร์
มันทำอะไรเราไม่ได้ละ
My wounds are sealed.
ปิดได้ปิดได้ปิดได้รีบปิดเลยปิดได้รีบปิดเลยมาตัวเดียว
ข้างหลังมาอีกนะ
Not yet.
เล่นไปเล่นไปผมค้ำให้เล่นไปผมค้ำให้
ลอตตี้ปะ
มันแปลงละมันแปลงละ ไปเลยไปเลยไปเลยให้มันชุบเพื่อน
ยักษ์เล็กยักษ์เล็ก
My injuries afflict me no longer.
โอ้ยผมโดนฟันครั้งหนึ่งว่ะ
หมดเหรอ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมหาทางนี้เอาหมดละ ผมไม่มีอันตีนะดอกไม้ก็ยังปาไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้
Aiming for your brain was my worthiest
ตายแล้ว ตายแล้ว
ตายตัวหนึ่งละ
ดอกไม้ปา ได้ละ
challenge yet.
มันมีเดียวปะ
Your assistance is noted.
มีกล่องซ่อม 6 อันนะครับ
Enemy is ahead.
มีตี้แจมมาใหม่แล้วอ่ะ อันนี้ตี้สี่มาแล้ว ผมยืนยิงนะ ตรงนี้
Our foes approach.
ตรงนี้
ได้เลยลูกพี่
สวย
ได้เลยลูกพี่ ได้เลย
What a
ผมได้ตัวหนึ่ง
ลูก
hungry thing the grave is.
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนหลงมาตรงผม
ได้เลยลูกพี่ ได้เลยลูกพี่
Will attack our enemies!
ขึ้นไปมันไปขึ้นไปข้างบนแล้ว
อ่า
Not yet.
ได้มาสองตัว
อะไรโอ้โห
เล่นกันเองได้ใช่ไหม
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อุ้ยโทษ ที
Not yet.
ไปแล้วตีมือ
I
ตายแล้วครับ
want to do no harm,
บาเลต้าต่อบาเลต้าต่อ
and that starts
มีคนมาใหม่
now.
นี่เดี๋ยวตัวหนึ่ง
Disregard my marker.
ผู้เชี่ยวชาญในการหายห้อย หิน
I have marked the relevant object.
มีคนมา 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 คุณนิโกะต้องรีบมาเอาของ
Attack our enemies,
ตายตาย
or I shall make you regret it.
You're missing all the fun.
มันโดนไล่มามัน
หน้า อากาศ
Good health
ลากตีนมา มันลากตีนมา
is the greatest gift of all. Why are they attacking me?
ไปเถอะไปเถอะ
ปั๊มก่อน ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
Now it may perform its function again.
ผมออก แล้วนะผมออกแล้วนะ
มันวาร์ปออก
เฮ้ยมันว้าเพื่อน
คนละตี้
You have our gratitude.
เชื่อคนในโกะเขาอยู่ไหนวะน่ะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ผมออกมา
ออกไปออกไป ออกไปช่วยอยู่
Aiming for your brain was my worthiest challenge.
ไปเลยผมจะบินหนีเอา
I shall purify the souls of their filth.
รอดไหมครับ
รอบินหนีได้ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยกำลังจับผม
ผมไม่เหลือเลยเหลือแต่ยาเล็กตอนเนี้ย
ใช้ไปก่อนฮะ กิตติก็จะตายหาแล้วฮะตอนนี้
My injuries afflict me no longer.
อ้าวหิ่งห้อยอีกตัวพอดีเลย เหลือใช้ไงวะเนี่ย
My injuries afflict me no longer.
มันโดนตี้เติร์ดแต่คนกล้วยยิงได้นะ
Now it may perform its function again.
The shadow will soon spread.
damage เท่าไหร่กันละ
ควายอยู่นะ
damage เท่าไหร่กันละ
ผมว่าน้อยนิด
จะบวกไหมจะรีบพาไป damage ยังน้อยกันอยู่เลย
เขาจะ ได้เหรอ
พาไปเดี๋ยวพาไปเอา damage ด้วยอะ ผมมันโยโอ้จบแล้วนี่หว่าเฮ้ยมันมีเต่ามันมีเต่ามันมีเต่าเอาไหมเอาไหมเอาไง
จบแล้ว เฮ้ยแดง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  เอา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 ต้องเอาแล้ว
The shadows.
The moment for my vengeance is not yet nigh.
ตีนะอันตีตาย
โอ้ยผมโดนจับผมโดนจับออกออกออก
แตกหนึ่ง
สวย
Your assistance is no.
ค้ำให้ค้ำ ให้
I shall purify the souls of their filth.
โอ้ยเดี๋ยวผมโดน อย่าโดนจับนะครับ
มันต้องกลัวพี่ว่าสับให้อยู่
สวย
แตกแล้ว
ยักษ์จะหมดแล้วยักษ์จะหมดแล้ว
Lovely, as if freshly hammered and wrought.
โอ้ย โดนว่ะ
ยักษ์จะหมดแล้วไม่ต้องห่วงแป๊บนึง
อื้อเวน
เอ้าจิบหายตายหาแล้ว
Lovely, as if freshly
I am your debt
สวยอะเตะทัน
hammered and wrought.
and become strong.
ค้ำให้ไปไปไปออกไป ดี
A little practice, and you might have
แตก
If only you'd been on my team.
สวย
ทำดีครับทำดีทำดีตีใหม่มาแล้ว
หยิบอะไรหยิบได้หยิบหมดแต่ผมมันตอนเนี้ย มาแล้วนะมาแล้วนะ
Thank you.
The wind screams.
ชิบหายแล้ว
ผมอยู่ในทรายว่ะไม่รู้จะออกไงเหมือนกัน
Not yet.
ผมไม่น่ารอดอะสองตัวตรง
ตัวผมสองตัวไม่เป็นไร ปั๊มมันปั๊มมันปั๊ม
Our armor is whole.
ปั๊ม อยู่ครับมันปั๊มอยู่มันไปแล้วนะไปหาแล้วไปหาแล้วไปหาแล้ว
เฮ้ยโดนหลุม
The moment for my vengeance is not yet nigh. I shall purify the souls of their filth. Our armor is whole again. What a hungry thing the grave is.
อ้าว วาร์ปเหรอ
มันว้ามันว้า
มันวาร์ปวาร์ป ปักไหนวะ
อยู่นี่ ปักโดน
Our foes approach. Not yet. This wouldn't gut a dog.
เย้ยแม่งหมดก่อน
Like fighting a child.
หมดเลย